มันเรื่องของคอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยนะครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ เฮีย เดี๋ยวก็เมาหรอครับ
เฮียเทพคะ วันว่าเฮียเทพไปนั่งพักให้สบายใจดีกว่านะคะทางนี้วันกับคุณภูมิดูแลเองได้ค่ะ
อย่าคิดมากเฮีย
นะคะเฮีย
Hi darling เนี่ย คิดถึงวิมานจนขนาดต้องมีหมายเลยเหรอเนี่ย คุณพบเนี่ย คุณพบเนี่ย
ผมคิดถึงนะครับคุณดาว
พูดว่าคิดถึงต่อหน้าคนเยอะแยะขนาดเนี้ยไม่อายเขาเหรอจ๊ะ
ไม่อายครับ ผมอยากให้คนเขารู้ว่าผมคิดไงกับคุณดาว จะได้ไม่มีใครแย่งจีบ
เดี๋ยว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 นะเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยแต่ว่าคุณไต่ภพมันเนี่ยรักคุณดาวหรือชอบคุณดาวหรือเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรพี่วิมานเจ็บตรงไหนอะ
เจ็บที่อกนะเนี่ยสมัยอกจะหักแล้วเนี่ยผู้ชายที่หัวส่งนะเนี่ย
แหมอย่างพี่อะนะไม่ถึง2 นาทีก็หายแล้วมั้ง
ไม่จริงนะเนี่ยรักเดียวใจเดียวมากๆเลยเนี่ย
รักเดียวใจเดียวจริงนะ
รักเดียวใจเดียวเนี่ย
จริงนะ โอ้ยพี่ รออย่างแรงเลย
เจ็บอกนะเนี่ยแต่ก็หิวนะเนี่ยขอไปกินข้าวก่อนนะเนี่ย
ถึงเวลา2 นาทีเนี่ย
ฟ้ากับไม้อยู่ทางนู้นเดี๋ยวผมพาไปหาครับ เชิญครับ ฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาแค่นี้เหรอ
คือ พอดีพี่วิมานเขาไปตักอาหารนะคะ แล้วก็ พ่อแม่ ไม้แล้วก็น้าพยอมเขาเป็นห่วงบ้านก็เลยให้ฟ้ากับดาวมาเป็นตัวแทน
นั่งด้วยกันที่โต๊ะนี้แหละ เดี๋ยวจะได้กินกันไปคุยกันไป ไปตักอาหารมาให้ หนูดาวกับหนูฟ้าไป
ค่ะ ท่านเจ้าสัวกับเต้าแก่เนี้ยจะทานด้วยไหมอะคะเป็นเค้กจะได้ตักมาเปลือ
ไม่ต้อง ฉันกินไม่ลง
หลิว ตั้งแต่เจ้าวิทย์กับดูออนเขาก็แต่งงานกันแล้วล่ะ คุณอย่าไปคิดให้เครียดเลย นี่ ทำใจซะเถอะนะ
สำหรับฉันนะ เป็นแม่ยังทำใจไม่ได้หรอก ใครจะยอมรับให้ลูกชายตัวเองได้เมียเป็นลูกสาวพ่อค้ายา
เป็นฉันหัวเด็ดตีนขาดยังไงฉันก็ไม่เอาลูกพ่อค้ายามาเป็นสะใภ้เด็ดขาด
เอ๊ะหรือจริงๆที่เจ้าสัวเทียนน่ะร่ำรวยมหาศาลขนาดนี้เพราะค้ายากับเสียลี
เอ๊ะก็ไม่แน่นะ
อาลิว อาลิว
นี่ไปหายาดมให้ม้าหน่อยไป
เจ้า
มียาหรือเปล่า อาลิว เจ็บเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอารีบๆอยู่ตอย ขวางทางยี่อย่างเจ้าว้าย จุดรถเท่าหมดเลยจะมาโหเฮาบ่ได้เนอะ
เดี๋ยวลูกปลา ถ้าเกิดมีคนเอาเงินมาให้แกเป็นหมื่นๆอ่ะเพื่อให้หลอกท่านเจ้าสัวกับเต้าแก่เนี่ย แกจะเอาไหม
อุ้ยบอกเอาหรอกท่านเจ้าสัวกับเจ้าแก่เนี่ยฮื้องานฮื้อที่อยู่ที่กินเวลาเฮาเดือดร้อนอะไรอย่างท่านก็ช่วยทุกอย่างเนอะเฮาเนี่ยละคุณท่านไม่ได้หรอก
คนหลอกลวง
เห็นข่าวในหนังสือนั่นแล้วสิ
เขาเห็นกันทั่วแล้ว ทำไมคุณต้องย่ำยีหัวใจฉัน คุณรู้ไหม ว่าฉันอายแค่ไหนเวลาที่คนในกองถามฉันว่าฉันจะเลิกกับคุณไหม
ก็เลิกไปสิคุณจะได้ไม่ต้องอาย
คุณไม่ได้แคร์ฉันเลยใช่ไหม
ก็แคร์ไงถึงไม่อยากให้คุณอาย
แล้วนี่คุณจะไปไหนอะ
ผมก็จะไปอยู่กับคนที่ผมรัก
เชน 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 ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้
ออนดีใจนะคะที่ในที่สุดเนี่ยออนก็ได้เป็นสะใภ้ของคุณลุงคุณป้าอย่างเต็มตัวสักทีนะคะ <laughs> ดีใจไหมคะพี่วิทย์
เฮีย เอาไว้งานเสร็จแล้วค่อยเมาดีกว่านะครับ พิธีจะเริ่มแล้วด้วย
ใช่ค่ะเฮีย
และบัดนี้ได้ถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวขึ้นบนเวทีครับ